ฝรั่งเศสเมื่อปีพุทธศักราช 2544 นะครับ โดยศูนย์อำนวยการสร้างอาวุธ ศูนย์การอุตสาหกรรมป้องกันประเทศและพลังงานทหารนะทำให้ระยะยิงไกลสุดนะครับ เพิ่มจากเดิม 11.5 กิโลเมตร เป็น 17.5 กิโลเมตร อัตราการยิงสูงสุด 6-8 นัดต่อนาทีนะครับ ต่อเนื่อง 3 นัดต่อนาที น้ำหนักประมาณ 2.5 ตัน พลประจำปืน 10 นายใช้รถยนต์บรรทุกเบาขนาด 2 เศษ 1 2 ตันในการลากจูงนะครับ อายุลำกล้อง 5,000 นัด ระยะยิงไกลสุด 17.5 กิโลเมตร ประจำการในกองพันทหารปืนใหญ่ช่วยโดยตรงของกรมทหารปืนใหญ่ในกองพลทหารราบและกองพลทหารม้า ต่อไปจะให้ชมการสาธิตการยิงเล็งตรงต่อเป้าหมายรูปสามเหลี่ยม บริเวณเนิน 100 หมู่ปืนพร้อมแล้วยิงได้ แม่นเหมือนจับวางนะครับในทุกๆกระบอกนะครับลำดับต่อไปปืนใหญ่เบากระสุนวิถีโค้ง 54 นะครับ ขนาด 105 มิลลิเมตรแบบ LG1 Mark 1 และผลิตจากประเทศฝรั่งเศสนะครับ
ตั้งไว้เรียบร้อยแล้วยังก็โดน
เข้าประจำการเมื่อปีพุทธศักราช 2554 นะอัตราการยิงสูงสุด 12 นัดต่อนาทีนะครับ ต่อเนื่อง 8 นัดต่อนาที น้ำหนักประมาณ 1.5 ตันนะครับ เนื่องจากเป็นปืนเบานะครับ พลประจำปืน 7 นายใช้รถฮัมวี่ในการลากจูง สามารถยกหิ้วได้ด้วยเฮลิคอปเตอร์และบรรทุกด้วยเครื่องบิน 430 ได้นะครับ อายุลำกล้อง 4,000 นัด ระยะยิงไกลสุด 17.5 กิโลเมตร ประจำการในกองพันทหารปืนใหญ่ที่ 19 นะครับ ต่อไปจะให้ชมการสาธิตการยิงเล็งตรงต่อเป้าหมายรูปสามเหลี่ยม บริเวณเนิน 100 หมู่ปืนพร้อมแล้วยิงได้ ครับก็ขอทบทวนเป้าหมายทีนะครับ ก็จะมีเป้าหมายกากบาทนะครับ ทางขวาก็จะถัดมาเป็นเป้าหมายสามเหลี่ยม แล้วก็สี่เหลี่ยม แล้วก็วงกลมนะครับ ลำดับต่อไปปืนใหญ่เบากระสุนวิถีโค้ง 39 ขนาด 105 มิลลิเมตรแบบ LG1 Mark II ผลิตจากประเทศฝรั่งเศสเข้าประจำการเมื่อปีพุทธศักราช 2539 อัตรายิงสูงสุดนะครับ 12 นัดต่อนาที ต่อเนื่อง 8 นัดต่อนาที น้ำหนักประมาณ 1.5 ตัน พลประจำปืน 7 นายนะครับ ใช้รถฮัมวี่ในการลากจูง สามารถยกหิ้วได้ด้วยเฮลิคอปเตอร์ แล้วก็บรรทุกได้ด้วยเครื่องบิน 430 อายุลำกล้อง 4,000 นัด ระยะยิงไกลสุด 17.5 กิโลเมตร ประจำการในกองพันทหารปืนใหญ่ที่ 9 นะครับ ต่อไปจะให้ชมการสาธิตการยิงเล็งตรง ต่อเป้าหมายรูปสามเหลี่ยมบริเวณเนิน 100 หมู่ปืนพร้อมแล้วยิงได้ ครับทางแก้นอกเหนือจากการอุดหูนะครับ ก็คือใช้การอ้าปากนะครับ ก็จะแก้ในแรงอัดของปืนใหญ่ได้นะครับ ก็รบกวนท่านผู้มีเกียรติลองทดลองดูได้ครับ
ลูกๆเลย เรา ตั้งไว้เรียบร้อยแล้ว
เพราะตัวผู้บรรยายผมก็อ้าปากตลอดผมไม่อุดหู ลำดับต่อไปนะครับปืนใหญ่เบากระสุนวิถีโค้ง 49 นะขนาด 105 มิลลิเมตรแบบ M119 นะครับ ผลิตจากประเทศอังกฤษนะครับเข้าประจำการเมื่อปีพุทธศักราช 2549 ซึ่งถือว่าเป็นปืนขนาด 105 มิลลิเมตรที่มีความทันสมัยที่สุดในกองทัพ หรือเหล่าทหารปืนใหญ่ของกองทัพบกไทยนะครับในปัจจุบัน เป็นปืนใหญ่ขนาด 105 มิลลิเมตรนะครับที่ติดตั้งเครื่องมือกำหนดพิกัดและชี้ทิศอัตโนมัติ หรือที่เรียกว่า LINAX นะครับรวมถึงระบบอำนวยการยิงอัตโนมัติ LAX นะครับ อัตราการยิงสูงสุดนะ15 นัดต่อนาที ต่อเนื่อง 6 นัดต่อนาทีน้ำหนักประมาณ 1.9 ตันนะครับพลประจำปืน 6 นาย ใช้รถฮัมวี่ในการลากจูงสามารถยกหิ้วนะครับได้ด้วยเฮลิคอปเตอร์ รวมถึงบรรทุกด้วยเครื่องบิน 430 ได้นะครับ อายุลำกล้อง 3,300 นัด ระยะยิงไกลสุด 19.5 กิโลเมตร ปัจจุบันประจำการในหน่วยกองพันทหารปืนใหญ่ที่ 31 รักษาพระองค์นะซึ่งเป็นหน่วยพร้อมรบเคลื่อนที่เร็วของกองทัพบกนะครับ ต่อไปใช้ชมการสาธิตการยิงเล็งตรงต่อรูปเป้าหมาย ต่อเป้าหมายรูปสี่เหลี่ยมนะครับบริเวณเนิน 100 หมู่ปืนพร้อมแล้วยิงได้ โอ้โห
ตรงเด่งเลย
ว่าไม่ต้องบรรยายนะครับ ลำดับต่อไป นะครับเป็นปืนขนาด 155 นะครับ ก็จะเริ่มเสียงดังขึ้นเรื่อยๆนะครับ ก็เตือนพี่ๆอีกครั้งนะครับ ก็ลองฟังเสียงได้ครับ ลำดับต่อไปนะครับ เป็นปืนใหญ่กลางกระสุนวิถีโค้งนะครับ 25 ขนาด 155 มิลลิเมตรนะแบบ M198 นะครับ ผลิตจากประเทศสหรัฐอเมริกาเข้าประจำการเมื่อปีพุทธศักราช 2525 อัตราการยิงสูงสุดนะครับ 4 นัดต่อนาทีต่อเนื่อง 2 นัดต่อนาที น้ำหนักประมาณ 7 ตันนะครับพลประจำปืน 12 นาย ใช้รถยนต์บรรทุกขนาด 5 ตันหรือ 10 ตันในการลากจูงนะครับ สามารถยกหิ้วได้ด้วยเฮลิคอปเตอร์ CH-47 หรือว่าชีนุกนั่นเองนะครับ และบรรทุกได้ด้วยเครื่องบิน 430 ซึ่งปืนชนิดนี้เคยยกหิ้วด้วยชีนุกของศูนย์การบินทหารบกมาแล้วนะครับ อายุลำกล้อง 1,750 นัด ระยะยิงไกลสุดนะครับ 30.3 กิโลเมตร ปัจจุบันประจำการในกองพันทหารปืนใหญ่ที่ 2 รักษาพระองค์ กองพันทหารปืนใหญ่ที่ 21 รักษาพระองค์ กองพันทหารปืนใหญ่ที่ 103 กองพันทหารปืนใหญ่ที่ 104 กองพันทหารปืนใหญ่ที่ 106 และกองพันทหารปืนใหญ่ที่ 109 ต่อไปใช้ชมการสาธิตนะครับการยิงเล็งตรงต่อเป้าหมายรูปสี่เหลี่ยมบริเวณเนิน 100 หมู่ปืนพร้อมแล้วยิงได้ มีความหนักแน่นในตัวมันเองนะครับ ครับลำดับต่อไปนะครับปืนใหญ่หนักกระสุนวิถีราบ 34 ขนาด 155 มิลลิเมตรแบบ